เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะคะ ที่มีฝีมือทางการแสดงที่ต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆสำหรับคริส หอวัง ล่าสุดนะคะสาวคริสมารับบทรังรองที่ต้องตีโจทย์ความรัก ในรูปแบบไม่จำกัดเพศฉบับ 2022 ร่วมกับสาวเก้าสุภัสรา จากละครเรื่องรากแก้ว ด้วยสาวคริสบอกว่าต้องบอกว่าผลงานทุกชิ้นที่ทุกคนได้เห็นมา เป็นเรื่องยากสำหรับคริสเพราะทุกชิ้นไม่เหมือนกัน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากและก็ท้าทาย เพราะคริสไม่เคยรับเล่นมาก่อน มีแอบหนักใจเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หนักใจเรื่องบทที่เราไม่เคยเล่น แต่มันเป็นบทที่ยาก ตัวละครรังรองให้ความรู้สึกว่ามันลึก บทยากขนาดนี้พี่ๆทีมงานก็ให้ความเชื่อมั่นว่าเราทำได้ เราก็กดดันตัวเองว่าเราจะทำได้ไหม ตอนที่ได้บทมานั่งอ่านทำความเข้าใจ ก่อนจะไปกองต้องทำการบ้านก่อนวันสองวัน นั่นอยู่เฉยๆในมุมของตัวเองเพื่อท่องบท เพราะบทยากมากและยาวมาก อันนี้แหละที่ยากที่สุด ละครทั้งหมดที่เคยเล่นมาเรื่องนี้น่าจะทำให้คริสยิ้มน้อยที่สุด คริสคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับนักแสดง คริสก็ไม่รู้ว่าคริสจะมีวันไหนที่จะได้รับบทเจ๋งๆแบบนี้อีก ตัวคริสเองเป็นคนที่ชอบท้าทายกับอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเล่น คริสเป็นหนึ่งในนักแสดงที่รู้สึกว่าโชคดีที่พี่ชอตพี่เอสเลือกคริสมารับบทนี้และได้ทำงานกับพี่กู พี่เขาเป็นผู้กำกับที่มีลายเซ็นที่ชัดเจน เขาให้อิสระนักแสดงมากก็ต้องขอบคุณพี่กูที่อดทนรับฟังความคิดเห็นของหนูมาตลอดทุกเรื่องที่ผ่านมา